I'm a fucking crazy shit.
เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Deep Dive ดำดิ่งลงสู่ใต้ทะเลลึกนั่นเองนะครับผมสำหรับในเกมนี้เราจะได้ใช้เรือดำน้ำดำลงสู่ใต้ทะเล เราจะต้องค่อยๆ อัปเกรดแต่ละชิ้นส่วนเพื่อให้เรือดำน้ำของเราทนแรงดันแล้วก็ลงไปในน้ำได้ลึกยิ่งกว่าเดิม เดี๋ยวมาดูกันว่าใต้มหาสมุทรแห่งนี้จะมีความลับอะไรซ่อนอยู่ เริ่มมานะครับ ใช้ชิ้นส่วนเลเวลสอง อัปเกรดนี่ แล้วก็ดำเลยจ้า ปล่อยลงมาครับผม นี่เราก็แบบว่า อุ๊ย สามารถเร่งความไว ใช้ออกซิเจน อุ้ย โอ้โห หมดไม่ไหวครับผม ลงมาได้ เจ็ดสิบสี่ เมตร เราสามารถที่จะใช้เพชรของเราอัปเกรดส่วนต่างๆได้ครับผม ตอนนี้อันดับเลื่อนขึ้น เราก็เปิดกล่องได้เป็นอะไรเอ่ย อุ๊ย ชิ้นส่วนลำตัว อุ๊ย กลายเป็นออกซิเจนสีม่วง แล้วก็ดำลงไป เฮ้ย เราสามารถที่จะ โอ้ ขยับซ้ายขวาได้ครับผม อืม ดูสิว่าเราจะไปที่ไหน อุ้ย นี่มันปลาปักเป้า เราจะได้ออกสำรวจปลาทะเลแบบนี้กันด้วยล่ะ ตอนนี้มีเพชร หนึ่งพัน อัปเกรดเงินให้มันคูณสาม New Submarine Unlock อุ้ย แล้วก็คราวต่อไปสามารถค้นพบเต่าทะเลกันได้ครับผม โอ้โห นี่ก็คือทะเลแคริบเบียน เปิดกล่องปั๊บ นี่ ส่วนด้านหัวของมัน อัปเกรดเสริมเหล็ก จากนั้นก็ใช้เงินของเรานั้นในการเรียกโมดูลออกมา เลเวลสาม เสริมไป เหล็กหนาขึ้น ต่อไปเป็นส่วนของลำตัวออกซิเจน เฮ้ย อืม สีเหลือง เท่านั้นยังไม่พอ เดี๋ยวเราก็อัปเกรดหางเสือ เรียกว่าหางเสือถูกไหมนะ อัปเกรดส่วนหัว เลเวลสี่ น่าจะไปได้ลึกสุดๆ ไปเลยเพื่อน เรือดำน้ำอัปเกรด คราวนี้เราจะไปที่ทางด้านขวา เหลืออีกประมาณ อุ้ย อุ้ย กี่เมตรเอ่ย อืม อุ้ย รู้สึกว่า เฮ้ย เก็บกล่องได้กล่องหนึ่ง ออกซิเจนหมด การใช้เรือดำน้ำนี่ค่อนข้างจะยากจริงๆเลยนะ นี่ เรียกออกมาฟับฟราบ เงินใกล้จะหมดหรือยัง ยังพอมีอยู่ นี่ เรือดำน้ำ เลเวลสี่ หลอดสีเขียวเหมือนเดิม ไปเลยจ้า คราวนี้เราจะเน้นการเก็บกล่อง ใช้ออกซิเจนให้มันประหยัดที่สุด อืม ลงมาได้ อุ้ย เพิ่ม speed กันก่อน speed ของเรานี่ อุ้ย ค้นพบเต่าทะเลครับผม แสดงว่าพลังพอถึง ได้เงินมา สองหมื่น กว่า แล้วก็มีเพชรประมาณ พันสองร้อย ตอนนี้เราจะเพิ่มการได้เพชรให้มันมากขึ้น คูณสอง New Submarine Unlock อีกแล้ว อุ้ย คราวนี้ King Crab ตอนนี้คลิก Open รับเงินจากการค้นพบสิ่งมีชีวิตใหม่ๆ ตอนนี้เรือดำน้ำของเรา สามารถอัปเกรดได้อีกหนึ่งใบพัดงั้นตอนนี้ก็เอาเลเวลสามสวมเข้าไปมีสองใบครับผมเท่านี้ไปก่อนละกันไป ดำลงมาครับผมดำดิ่ง วิกล่อง วี ไอ พี อยู่ตรงนี้ นี่เพิ่ม speed อืมฟืดฟืดอุ้ยออกซิเจนจะหมดอ้าว สำหรับตอนนี้ฟึบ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 อัปเกรดเท่าที่อัพได้ดูซีน่าจะอัพใบพัดให้เป็นเลเวลสี่ได้หนึ่งอันนะผมอุ้ยได้เลเวลสามมาอีกหนึ่งอันด้วยการดูโฆษณา แล้วก็ อัพไป เลเวลสี่ สองอันลงได้ลึกยิ่งกว่าเดิมไปเลยจ้า ครั้งนี้ วี ไอ พี วิมีกล่องอยู่ตรงกลางครับผม นี่ลงมาให้ลึกได้กล่อง อืมกล่อง วี ไอ พี ซะด้วย แล้วก็ตอนนี้เหลืออีกประมาณหนึ่งร้อยกว่าเมตรครับผมเพิ่มออกซิเจนแล้วก็ตอนนี้โอ้ เจอเจ้าปูใต้ทะเลลึกสวยงามสุดๆโลกใต้ท้องทะเลโอ้ยคราวนี้เรามาที่ท้องทะเลแห่งใหม่สามารถเจอเจ้าปลาหมึก octopus นี่มันล็อกฮิล skill อะไรเอ่ย super dive เฮ้ยเริ่มใช้ skill แบบดำลึกอะไรแบบนี้แล้วล่ะอัปเกรดลำเรือเปิดกล่อง วี ไอ พี นี่เอาเพชรละกันไปเลยจ้าท้องทะเลแห่งใหม่กำลังรอเราอยู่ super dive โอ้โห ดำได้ลึก อืมปลาหมึกรอเราอยู่ประมาณหกร้อยกว่าเมตรนี่เก็บกล่อง แล้วก็เกิน high score มาแล้วตอนนี้ออกซิเจนกำลังจะหมด ไม่ไม่ไหวเออขอหันหลังขึ้นก่อนตอนนี้อัปเกรดการได้เงินแล้วก็การได้เพชรแม่จะลงไปลึกเจอเจ้าปลาหมึกนี่ทำไมมันยากเหลือเกินนี่ตอนนี้ เราก็นำเจ้านี่สวมเข้าไปเลเวลหกเอาละหัวเลเวลเจ็ดโอ้ยเหล็กหุ้มอย่างดีครับผมตอนนี้ใบพัดของเราได้เวลาเปลี่ยนเลเวลห้าเสริมพลัง ออกมาสวยงามนะเนี่ยแล้วก็อีกอันนึงเลเวลห้าทั้งคู่ส่วนของลำตัวนี่เมื่อไหร่จะได้อัพฉันต้องการออกซิเจนเยอะๆออกมาแต่ส่วนนี้แหละจะได้อัพสักทีเลเวลหกอืมดำเลยเพื่อนครั้งนี้มาเราจะลงแบบว่าไปลึกๆอู้ห้าร้อยกว่าเมตรเลยล่ะออกซิเจนจะหมดอุ้ยเพิ่มออกซิเจนไปอีกนิดหนึ่งเอาละตอนนี้โอ้โหขนาดเติมออกซิเจนไปสองทีก็ยังไม่ไหวถึงเวลาอัปเกรดใบพัดต่อครับผม แล้วก็อีกอันนึงเลเวลหกแล้วนะตอนนี้เราอาจจะต้องเอาออกซิเจนปั๊บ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 นี่เสกออกมาให้หมดลงไปเก็บเงินก่อนละกัน ตอนนี้ super drive ยา โอ้โห ทำให้เราแบบลงมาได้ลึกแล้วก็เร่งความไวกันต่อปรื้อปรื้อเฮ้ยใกล้แล้วเพื่อน นี่ในที่สุดเราก็ได้เจอเจ้าปลาหมึกยักษ์สีม่วง นี่คราวนี้เจอเจ้าปลากระทงปลาดาบครับผมคราวนี้ใบพัดมาอยู่ที่ทางปีกครับผมตอนนี้อัปเกรดหุ้ยออกซิเจนเป็นสองขีดดู skill หน่อยสิยังไม่มีของใหม่ดำน้ำไปก่อนละกันคราวนี้มาที่ฝั่งนี้แล้วก็ super drive มาเพื่อเก็บกล่อง วี ไอ พี เรียบร้อย ต่อไปก็เอากล่องไหนดีเอ่ยกล่องนี้ละกันร้อยกว่าเมตรอืมอีกกล่องหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ออกซิเจนจะหมดเอ้ยได้ถังหนึ่งก่อนโอ้โอเคอยู่นะแปดร้อยแปดสิบสี่เมตรมาอัปเกรดวิเป็นเลเวลสี่โอ้ตอนนี้หัวเรือดำน้ำเลเวลแปดเป็นโดมมาสำหรับตอนนี้นี่เรียกออกมาโอ้แล้วก็อัปเกรดเลเวลแปดครับผมสีม่วงเฮ้ยตอนนี้ใส่ด้านหลังได้อีกนี่หว่าดีเป็นใบพัดสามอันเท่านั้นยังไม่พอดูที่เราเรียกออกมาสิอู้เลเวลต้องเจ็ดมาแล้วล่ะลงได้ลึกแน่นอนอัปเกรดอีกอันหนึ่งนี่เลเวลเจ็ดเลเวลแปดครับผมมีแต่ของโหดๆนี่อุ้ยหัวโดมเลเวลเก้า ดำเลยจ้าเรือดำน้ำมหาโหดของเราอ่า super drive นี่ลงอย่างลึกลงอย่างไวแล้วก็คราวนี้ลงไปแบบว่าได้อย่างรวดเร็วแป๊บแป๊บก็ห้าร้อยกว่าเมตรเจอฉลามครับผมวิเริ่มมืดเฮ้ยมืดเหลือเกินเฮ้ยเจอแล้วเจ้าปลาดาบปลาที่ทำไมอยู่น้ำลึกเหลือเกินด้านหลังมีวาฬเพชฌฆาตแล้วก็ฉลามว่ายวนเวียนดูซิคราวนี้เป็นการตามหาปลาโลมาอุ้ยแล้วก็ลงไปลึกสุดนู่นมีเรือโจรสลัดด้วยนะเดี๋ยวเราจะลองดำลงไปให้เห็นกันอีกสักทีหนึ่งอู้นี่มันข้อเสนอใบพัดเลเวลแปดอัปเกรด สีเขียวเลเวลเก้าลุยลงไปดูซิอืมปั่นลงไปได้อย่างว่องไวแน่นอนเร่งความไวออกซิเจนยังเหลือเฟือ Deep Drive อืมอุ้ยแต่คราวนี้ทำไมโลมาอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรครับผมมา super drive อีกรอบอ่าแล้วก็เพิ่มออกซิเจนกันดีไหมนี่ออกซิเจนน่าจะถึงเอาละเอ้ยปลาโลมา อุ้ยถึงสักทีอือหื มคราวนี้ตามหาเรือโจรสลัดวิคราวนี้มี hyperdrive ลองใช้กันดูไป hyperdrive ครับผม วืด แทบจะทะลุมิติเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับในเกมนี้ก็เรียกได้ว่าได้เห็นการลงดำดิ่งสู่ทะเลลึกนี่อย่างตื่นเต้นกันเลยนะทุกคนสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ตีในการหาเกมสนุกๆมาแนะนำกันอีกสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ